นางคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้นางรู้ว่าท่านมีพันธสัญญาเลือดขาดนางไม่ได้ก็เพื่อจะปราบให้ท่านเชื่อ
ขอร้องล่ะท่านอ๋อง
เป็นอะไรไป
<laughs> เอา
เออ
ก็ให้ดูดเลือดไงพี่สาว
ไม่มีอะไร
เออ
อย่าขยับนะเลือดออกแล้ว
แถบชานเมืองลู่มีป่าลับอยู่แห่งหนึ่งอีกสามวัน ท่านต้องหาโอกาส พาหลีซวงมาด้วยเช่นนี้ข้าถึงจะสามารถแก้ท่านได้
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ นี่เธอดูหน้าตานางด้วยมันน่ามันน่าไว้ใจขนาดนี้หรอเธอดูหน้าตาด้วยจินอัน เยอ๋อง ดูหน้าตาคนที่มาคุยด้วยด้วย มันน่าไว้ใจไหม
สำหรับท่านแล้วพันธสัญญาเลือดเป็นโชคดีหรือว่าโชคร้ายหากทำลายได้ ท่านยินดีลองไหม หรือว่าจะ เก็บข้าไว้ที่นี่เช่นเดิม
สรุปไงลองไม่ลอง
เจ้ากับท่านแม่ทัพ ทำอะไรกัน
ทำอะไร
ที่หนิงหลัน
ที่หนิงหลันทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ท่านเป็นคนสนิทของแม่ทัพ อยากรู้อะไร
ทำไมต้องถาม
ต้องถามคนนอกอย่างข้าด้วยเหรอ
ทำไมต้องจี้ถามฮะเธอเป็นอะไร
ถามนางตรงๆไปเลยสิ ดีกว่าอ้อมค้อมนะ
เออเธอเป็นอะไรฮะยีจี้เธอเป็นอะไรเอ่ย
พูดถึงท่านแม่ทัพ เจ้าให้เกียรตินางหน่อย
ความน่าเกรงขามของท่าน
ไม่เกลียดก็บุญแล้วค่ะ
ใช้ในการสังหารศัตรูไม่พอ
<laughs>
ยังต้องเอามาบีบให้ผู้อื่นสำนึกบุญคุณ
เออเออเอาเอาเอาต่อยกันเลย
เจ้าไม่มีสิทธิ์ตำหนิท่านแม่ทัพ
ต่อยกันเลย
หากมิใช่เพราะเจ้าวันนี้นางคงไม่ถูกลงโทษ ภูมิหลังของเจ้าน่าสงสัยแม่ทัพไว้ชีวิตเจ้าก็นับว่าเป็นพระคุณแล้ว ก่อนไปหนิงหลัน นางให้ข้าไปหาภาพเหมือนของเจ้า เพื่อสืบหาชาติกำเนิดเจ้าเพราะอยากให้เจ้าประหลาดใจ
เหตุใดนางจึงทำเช่นนั้น
เจ้าเป็นผู้มีพระคุณของคุณชายน้อยและเป็นผู้มีพระคุณของนาง หากเจ้ากล้าถือดีไม่เคารพท่านแม่ทัพข้าจะฆ่าเจ้าซะ
เออ
เข้าใจหรือไม่
เออ ขอบคุณนะคะพี่จี้ <laughs> ที่มาบอกเรื่องราวของคุณนะคะพี่จี้ ขอบคุณด้วยพี่จี้